พ่อบ้านงานงอกไง ทำได้ทุกอย่าง ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อ สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อบ้านงานงอก มีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ อันนี้มีไว้ใช้อยู่นานแล้วนะครับ ก็จะมาผ่าตัดให้ดูนะครับ เป็นตัวลดกระแสไฟนะครับ เรียกว่า dimmer นะครับ ลดกระแสไฟไว้ ควรมีไว้นะครับสำหรับช่างนะครับ ควรมีติดบ้านไว้นะครับ เป็น dimmer นะครับ มีใช้อย่างไรนั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าใช้กับสว่านนะครับ กับหลอดไฟได้สว่านได้นะครับ ขั้นตอนการต่อก็จะมีอย่างนี้นะครับ สายเข้าสองเส้นนะเส้นหนึ่งก็จะไปผ่าน dimmer ก่อนนะครับ ผ่าน dimmer ก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาเข้าสวิตช์นะครับ เข้าสวิตช์ตัวนี้ ออกมาเข้าสวิตช์ก็เป็นขานี้นะครับ แล้วอีกขาหนึ่งก็ต่อตรงไปนี่เลยนะครับ ขาซ้ายนะครับ ต่ออย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันใกล้จะหลุดแล้ว เดี๋ยวต่อใหม่ ตัวนี้ใช้มันนานแล้วนะครับ หินเจียนะครับ บางทีเราไม่อยากให้มันเจียแรงเกินไปนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ได้ เบาลง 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 แล้วก็เจียต่อ วันนี้หินเจียไม่มี เดี๋ยวจะทดลองอันนี้ให้ดูนะ ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นตัวลดกระแสไฟนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์มีขายนะครับตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าครับตัวนี้ใช้อย่างไรทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะดูนะครับ ไปนั่นเลยครับ เป็นครับจะลงไปอยู่ครับโดยการการโดยโดยการ เสียบเข้าไป นี่ครับเสียบ อยู่ นี่ครับ ไฟเข้าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แวบ แวบ นี่ครับ แวบ แวบนะครับเอาจะไฟหรี่ขนาดไหนก็ได้ครับ เนี่ย แวบโอ้แจ้งมาก <laughs> นี่ครับเอาไปเก็บไปใช้งานได้ครับงานเล็กๆบางทีเราใช้ หินเจีย แรงไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีตัวนี้ครับช่วย ว้าบ สว่างมากครับ มีปิดได้ด้วยนะครับแปะดังแปะเลยนะครับ แปะ แล้วก็เป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่มาแนะนำให้ มีไว้ใช้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ฝากสิ่งดีๆไว้ ช่องพ่อบ้านงานงอกนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ ติดตามกับซับสไครบ์กันเดียวกันนะ <laughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนี่ จะได้มีสิ่งดีๆมาฝากอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีครับ ผู้ช่วย ยกมาเลยครับถุงแดงมา จะออกกล้องไหมวันนี้ออกกล้องไหม ไม่เคยไม่ค่อยอยากออกกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามา ขยับตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้มันนานแล้วนะครับ หินเจีย นะครับบางทีเราไม่อยากให้ มันเจียแรงเกินไปนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ เบาลงเบาลงเบาลง แล้วก็เจียต่อครับ วันนี้หินเจียไม่มีเดี๋ยวจะทดลองอันนี้ให้ดูนะครับ ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ประกอบเข้าไปครับอย่างนี้นะครับ เป็นตัวลดกระแสไฟนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ กล้องทำไมไม่ค่อยเห็นวะ กล้องไฟอยู่ไหนไม่ค่อยเห็น เห็นไหมเนี่ย เออยิ่งถอดแว่นยิ่งไม่เห็น ประกอบเข้าไปเลยนะครับ นี่จะมีไฟโชว์อยู่สองที่นะครับ ใช้ไปใช้ไปก็ไฟหายไปแล้วครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ไฟสวิตช์โชว์ มีขายนะครับ ตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ใช้อย่างไร ทำอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ไขน็อตก่อน ขันน็อตเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองหลอดไฟนี้ให้ดูนะครับ โดยการ การโดย โดยการ เสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ เสียบ ยก นี่ครับ ไฟเข้าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แวบ แวบ นี่ครับ แวบ แวบนะครับ เอาจะไฟหรี่ขนาดไหนก็ได้ครับ เนี่ย แวบ โอ้ แจ้งมาก <laughs> นี่ครับ เอาไปเก็บไปใช้งานได้ครับ งานเล็กๆบางทีเราใช้ หินเจีย แรงไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีตัวนี้ครับ ช่วย ว้าบ สว่างมากครับ นี่ปิดได้ด้วยนะครับ แปะนี่ดังแปะเลยนะครับ แปะ ครับก็เป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มาแนะนำให้ มีไว้ใช้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ฝากสิ่งดีๆไว้ ช่องพ่อบ้านงานงอกนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ ติดตามกับซับสไครบ์กันเดียวกันนะ <laughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนี่จะได้มีสิ่งดีๆมาฝากอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ เห็นขอนตรง